ถ้าคนวานบ่ถนัดดอก โอ้แต่ปากกินเฮ้ยได้ได้ฮอดได้ ได้อยู่ได้อยู่อุ้ยบุญอ่ะโดดออกพร้อม เฮ้ยเต็มแหเลยนะคน
อู้อู้อู้ สุดยอด
บุญอ่ะ โอ้เดือดทั้งโดดออกเมื่อกี้เดี๋ยว ออกไปโยหวานโยหวาน มองเลยว่า คัดใส่เลยนะพ่อนรุ่นนี้ ใส่คัดใส่ <laughs> เอาคัดเอาใส่ยังไง อ่อนโอ้ คือมอง นี่ <laughs> เอาบุรุ่นนี้พ่อน
เอา ไปหมดรถนั่น
เอาบุรุ่นวะ
เออ
เอา ไว้ไปทอดน้ำ เอาอีก คือเดี๋ยวเมื่อกี้มันโดดออกโดดเด้งโดดเด้ง โดดออกแหก็มีเนาะ บ้านลงปุ๊บเห็นมันขึ้นเลย มันขึ้นเนี่ย
หากินบนความเสียว
หาคนให้กินมันความเสี่ยง เอาผ้าที่คือ ตกน้ำป้อม ข้างล่างมันจะมันบ่หรอกว่า
บ่
โอ้ยเหยียบ
แผ่นนั่นนั่นล่ะมันบ่มันน่ะแผ่นนั่น แผ่นนั่นน่ะมันผุแผ่น เออเหยียบนั่น
หวาน หวานบ่ถนัด รอบนี้ ไม่ค่อยบานเลยบานบ่ถนัด โอ้ยใจอยู่ มันยังปลากระเดือดอ่ะ ปลากระเดือดเอา โอ้ เดี๋ยววานไปทางหุ่น เดี๋ยวทางวาน โอ้ไม่ยอมบอก โอ้ยไม่บอกเลยทุกคน บ่ตายบ่ ว่าตายบ่ กูได้ ได้ย่างว่าล่ะเนี่ย ว่าเลย
จิ้มลงซ้ำเลย
วานไปพร้อมกันนี่ละ ปลาไปน้ำมือกิน เอาเลยละ ปล่อยลงลงเขาขึ้นมาได้ ข้างล่างไม่ได้หิน คือว่าเราดิ เงียบจ้ะ เฮ้ย ปลานิลสองตัว ไม่สามตัว
สาม
เอ้าปลาโดดออก
ปล่อยเลยนด
ฮะ
ปล่อยเลย
สามตัวนี้นะ
เออ
บอกเนาะ
ต้องเอามันตัวน้อย
ปลาก็เลยแตกมันปีนมาทางนี้ โอ้โหขึ้นมาแล้วดอน
นั่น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 
เห็นแล้วเห็นแล้ว ว่าเยอะเป็นยังไงว่าล่ะนี่แหละครับมันตัวใหญ่มันกินสิละสองตัว เนี่ยถือว่าโอเคอยู่ โอ้ใหญ่อยู่นะพ่อน
อืม
ปากมือ ตัวนี้ขึ้นหน่อยเนาะ นี่ ใส่กำลังตุ่ม ตัวนี้ว่างเลยนะพ่อ
เอาเลย
เอาเร็ว
เออติดมาแล้วเอาเลย
มาคู่กัน เอาไว้